อ่ะสวัสดีครับ เราไม่ได้ถ่ายคลิปกันมานานนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง โฟร์ Energy นะครับ ส่งตัวแรงมาให้เราทดสอบกันนะ อ่ะในปี อ่าปี สองพันยี่สิบสาม ที่เราเคยรีวิวตัว บี ทู Extra นะครับ เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ ในในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเรารีวิวตัวนั้นไป แล้วคนก็ให้ความสนใจเยอะนะ วันนี้ ทางคุณโอ๊ต โฟร์ Energy นะครับ เขาก็ส่งตัว อาร์ วัน นะครับ ตัวแรงนะ มาให้เรา ทดสอบกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ ตัวกล่องก็ ไม่มีอะไร บอกวิธีการลงทะเบียนรับประกันนะครับ ก็อย่างที่ ทุกคนรู้นะครับ ทาง โฟร์ Energy เนี่ย เรื่องรับประกันเขาเนี่ยเยี่ยมมากๆนะ แล้วก็ระบบหลังบ้านทีม support เขา ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็จะบอกเป็นโมเดล อาร์ วัน กำลัง อ่า เป็นแรงดันสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์นะครับ แล้วก็ไฟเป็น สองพันสองร้อย วัตต์เนาะ แล้วก็ flow rate สิบ ลิตร อันเนี้ยคือ สำคัญเลยนะ flow rate สิบ ลิตรต่อนาทีนี่ โหดมากนะ โหดมาก โหดมาก แล้วก็กำลังไฟ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ อ่ะ อันนี้ ไม่ใช่ปัญหา โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ เดี๋ยวสเปคตัวเครื่องเราจะค่อยๆพูดไปนะ ก็ชิ้นแรกครับปืน ปืนที่ให้มาก็ หน้าตาเป็นแบบนี้ มี copper สวมเร็ว มาให้แล้ว ไกปืน นิ่มกำลังดี มีที่ล็อกไว้นะครับ กันบีบนะ กันปืนนี่ สวมเร็วทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งปลายแล้วก็ทั้งด้ามนะ อันนี้เป็นกระบอกใส่น้ำยานะ ก็ ผสมน้ำยาล้างรถใส่ไว้ในนี้ได้เลย แล้วก็ นี่ต่อเข้าแบบนี้ได้เลยนะครับ อืมก็ใช้ แบบนี้ สามารถต่อเข้าโฟมแลนของทางร้านเราได้เลยนะ เดี๋ยว ไปใช้ตอนใช้งานเดี๋ยวใช้ให้ดูครับ แล้วก็ตัวสายแรงดัน แข็งแรงดีนะ ความยาวเป็น สามพันสองร้อย พี เอส ไอ รองรับแรงดันสูงสุด สองร้อยเจ็ด บาร์ ความยาว สิบ เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นสายยางดูดน้ำ สายยาง น่าจะเป็นสายยางที่ไว้ดูดน้ำนะ ตัวนี้สามารถ ดูดน้ำจากถังได้นะครับ ดูดน้ำจากถังได้ โดยที่ไม่ต้องต่อเข้ากับก๊อกก็สามารถใช้ได้นะ ตัวนี้ เขามีการกระแทกมาให้เยอะมากนะ แล้วก็ตัวเครื่องเขาก็หุ้มกับโฟมไว้อย่างดีนะครับ คู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็มีหัว copper สวมเร็วมาให้ น่าจะเอาไว้ต่อกับเครื่องนะ อันนี้ผมเห็นแล้ว อันนี้น่าจะต่อเครื่องมี จุกยางมาให้เรียบร้อย แล้วก็อันนี้กรอง กรองน้ำเข้าก็มีฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์แล้วก็เอาสายยางมาต่อสวมเร็วตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็นหัวหัวไว้ต่อกับสายยางดูดน้ำเนาะเวลาเราใช้ตัวดูดน้ำก็ต่อแบบนี้นะครับ แล้วก็สวมเร็วสายยาง อ่ะเขาก็มีมาให้เหมือนกันเนาะ นี่ แล้วก็ไปต่อกับสายยางแล้วเราจะเสียบกับน้ำเข้าก็เสียบอย่างนี้ได้เลยนะ แต่ผมมีแล้ว อันนี้คงไม่ได้ใช้ แล้วก็ตัวรัดสายยางมีมาให้สองอัน จากคลิปเก่าอันนี้เรางงว่านี่เข็มนี่มันคืออะไรนะ อันนี้ผมรู้มาแล้วนะครับ มันเอาไว้แทงแทงไอตัวหัวฉีดน้ำแรงดันนะ โอเค มาดูตัวเครื่องกัน ในกล่องยังมีอีกอันนึงนะ อันนี้เป็น ด้ามต่อความยาวของปืนนะครับ แต่ปืนเขาก็ยาวมานิดนึงแล้วนะ ผมว่าระยะประมาณนี้ก็นี่แหละ แต่ ต่อได้ ต่อยืดได้ ต่อให้ดู นี่พอต่อแล้วก็ยาวนี่ ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวมาวัดให้ดู ยาวเพิ่มมาจากเดิม สี่สิบสาม เซนนะครับ โอเค ตัวเครื่องได้แล้ว ตัวเครื่องหนักประมาณ สิบสาม กิโลนะ ใหญ่กว่าตัว บี ทู ใหญ่กว่าตัว บี ทู เลย ใหญ่กว่า เดี๋ยวจะมีเทียบให้ดูนะครับ ก็ ตัวเครื่องมีอะไรบ้าง อ่า อันนี้เป็นหัวองศานะครับ เขามีใส่มาให้ตรงนี้เลยนะ อันนี้ศูนย์องศาก็คือตรงๆเลยนะ ดูว่าเขามีอะไรบ้าง แล้วก็สีเขียว สีเขียวนี่ ยี่สิบห้า องศา รูค่อนข้างใหญ่เลยนะ น่าจะเป็น เพื่อ เพื่อออกแบบมาเพื่อตัว อาร์ วัน นะครับ เพราะว่าถ้ารูมันเล็กเนี่ย มันค่อนข้างอั้นนะ ตัวปลายรูเนี่ยค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวไปใช้ เดี๋ยวไปเทสทดสอบกัน ก็ให้มาสองอันนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดสเปคของตัวเครื่องคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้ลงลึกนะ แต่ก็จะพยายามบอกให้ละเอียดนะครับ ก็คือตัวนี้ตัว อาร์ วัน เนี่ย หลักๆแล้วอ่ะ แรงดันเขาจะปรับได้นะครับ ปรับตรงนี้เนาะ ตั้งแต่ สามสิบ บาร์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์นะครับ ความแรงของเขาเนาะ ความแรงเนี่ย ตัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ย เราจะดูความแรงอย่างเดียวมันไม่ได้นะ เราต้องดู flow rate ของน้ำด้วยนะ flow rate คืออะไร flow rate ก็คือ อัตราน้ำที่ไหลออกมาเนี่ย มันมากน้อย แล้วแต่ แล้วแต่เครื่อง แล้วแต่รุ่นนะ ยิ่งมากยิ่งดีนะ ผมบอกว่า ยิ่งมากเนี่ย ตัวน้ำอ่ะ ยิ่งดัน จะยิ่ง ออกมาเยอะเนี่ย มันจะยิ่งทำความสะอาด flow rate ก็คืออัตราการไหลของน้ำเนาะ ยิ่ง flow rate เยอะน้ำยิ่งออกมาเยอะนะครับ น้ำออกมาเยอะแล้วดียังไงนะครับ ตัวน้ำจะเป็นตัวที่ไปสัมผัสกับสิ่งสกปรกบนตัวรถนะ ยิ่งออกมาเยอะมันจะยิ่งมีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดสูงนะครับ อย่างตัว บี ทู เนี่ย flow rate จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นะ ผมไม่แม่นจำไม่ค่อยได้ละ แต่ตัวนี้มันได้มาถึง สิบ นะ สิบ ลิตรต่อนาทีก็คือในหนึ่งนาทีเนี่ย มันจะรีดน้ำออกมาได้ สิบ ลิตรนะครับ ซึ่งแรงมาก ไม่ใช่ว่าทุกเครื่องจะทำได้นะครับ ตัวกำลังมันค่อนมันต้องมีกำลังค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับงานหนักๆหน่อยนะ หนักนิดนึง แล้วก็ระบบเป็นระบบข้อเหวี่ยงแล้ว ตัวนี้จะเป็นระบบข้อเหวี่ยง ซึ่งจะเหมาะกับการทำงานหนัก แล้วก็ทำงานนานๆ ยาวๆ ลากเครื่องแบบทำงานหนักอะ่ะ ซึ่งแบบว่าใครที่เหมาะกับเครื่องรุ่นนี้นะ ผมคิดว่าคนทั่วไปก็เหมาะนะ ถ้างบถึงนะ อ่าพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดเรื่องงบด้วย ตัว บี ทู เนี่ย ราคามันจะอยู่ประมาณ หกพัน บวกลบนิดหน่อยนะ แต่ตัวนี้จะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะ ซึ่งราคาเนี่ยมันสูงกว่าตัวนั้นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยนั่นแหละครับที่ผมบอกว่าตัวนั้นอะถ้าคนธรรมดาคือคือแรงมากแล้วนะ แต่ตัวนี้มันแรงกว่าเดิม ถ้าใครอยากจบอะผมว่าตัวนี้แม่งจบ เออ เอาไปทั้งแบบ ทั้งแบบล้างทั่วไป หรือแบบเอาไปใช้ทางเชิงธุรกิจอะไรหลายๆอย่างนะ ช่างแอร์ช่างอะไรเอาไปล้างแอร์ตัวใหญ่อะไรได้สบายนะ ล้างรถคันใหญ่สิบลงสิบล้ออะไรล้างได้หมดนะตัวเนี้ยเครื่องตัวเนี้ย อ่าโอเค เรื่องสเปคก็ประมาณนั้น แล้วก็วัสดุเอ่อรวมถึงวัสดุด้วยนะ ยิ่งเครื่องแรงทำงานหนักลากระยะยาววัสดุก็ต้องถึกนะครับ วัสดุเขาก็ต้องดีนะ อ่างเก็บน้ำมันตัวนี้ใหญ่กว่าตัว บี ทู ประมาณสามเท่านะครับ ซึ่งแบบว่าอ่างมันใหญ่กว่าแล้วมันดียังไงนะครับ ก็คือยิ่งอ่างเก็บน้ำมันมันใหญ่เนี่ย มันก็ยิ่งระบายความร้อนได้ดี แล้วก็สามารถใช้ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวๆเนาะ แล้วก็เรื่องการ maintenance การเปลี่ยนน้ำมันเนี่ย เปลี่ยนน้ำมันตัวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย มันก็จะยืดไปนะ ก็ไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆเนาะ ด้วยแล้วก็ทองเหลืองเนี่ยเขาหนามากเลยนะ ทองเหลืองเนี่ย ตัววัสดุที่เขาใช้เนี่ยหนามาก อ่ะโอเค ตัวเครื่องก็คร่าวๆประมาณนี้ ใครได้ไปก็อย่าลืมไปลงทะเบียนประกันของเขาด้วยนะ ข้อดีของแบรนด์ โฟร์ Energy ก็หลายๆคนจะรู้นะครับ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มเกี่ยวกับการล้างรถหรืออยู่ในวงการนี้นะ ตัว โฟร์ Energy เนี่ย การรับประกันของเขาเนี่ยดีมากนะ เรื่องอะไหล่ เรื่องการบริการ ใครมีปัญหาอะไรเนี่ย หายห่วงครับ แบรนด์นี้ ก็โอเค เดี๋ยวเราต่อแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับผม ไอตัวบนก็จะเป็นตัวน้ำออกนะครับ รูล่างจะเป็นตัวน้ำเข้าเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเทสข้างนอกกันครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเทียบขนาดกันนะครับ อันนี้เป็นรุ่น บี ทู Extra นะ ก็คือรุ่นตัวเก่าที่เรารีวิวไว้นะครับ ตอนนี้ผ่านมาปีกว่าสองปีแล้วนะ ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ตัว อาร์ วัน เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวผมไปต่อสายต่ออะไรก่อน เรามาพูดเรื่องขนาดกัน ขนาด เอ่อ ตัว บี ทู เนี่ยมันจะอ้วนๆหน่อยนะ เออ แล้วก็ตัว อาร์ วัน เนี่ยมันจะยาวกว่า ตัวเครื่องเขาจะยาวกว่า สำหรับการต่อ copper นะครับ copper ตัวสวมเหลี่ยมเนาะที่เขาให้มาตัวนี้เนาะ เราก็ต่อแล้วเราก็ ใช้ประแจเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ ขันเข้าไปได้เลย นี่นะ ตัว copper เขาก็มีสกัด คำว่าโลโก้ โฟร์ Energy ไว้ด้วยนะ โอเค อ่ะ สำหรับตัวสายนะครับ ก็ ที่ให้มาก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับหน่อยเห็นไหม ยาวไปถึงนู่นเลย ก็คือ สิบ เมตรอ่ะ อืม เพียงพอต่อการใช้งาน มาให้ดูใกล้ๆ สีบอลจะมองยากนิดนึงนะ อันนี้มือผมจะ ปกตินะ เห็นปะ เห็นปะ ฝุ่นค่อนข้างหนาเลยนะ เห็นปะ ดูตรงกระจก เห็นปะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าตัว อาร์ วัน แบบ น้ำเพียวๆเนี่ย เขาจะดึงค่าฝุ่นเนี่ยออกไปได้ แค่ไหนนะ วิธีต่อตัวปืนเขานะ copper สวมเหลวครับ เราก็ใส่ง่ายๆเลย นี่ ดันตัวนี้ขึ้นแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แค่นี้ เสร็จแล้ว อ่ะ หลังจากที่เราต่อน้ำเข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ มาบีบไกปืน ไล่อากาศภายในสายในตัวเครื่องก่อนนะ พอน้ำมันไหลนิ่งๆแบบนี้แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องกันครับผม โอ้ เครื่องเสียง เงียบดีนะ แล้วก็แน่นดี อ่ะ จากเมื่อกี้ที่น้ำไหลประมาณนั้นนะ เรามาดูกันว่า โอ้ย เห็นปะ เห็นปะ ไหลจู๊ดๆเลยนะ เห็นปะ อืม จังหวะปล่อยไกลนี่รู้ถึงความแรงของมันเลยนะ จังหวะเรากดไกลเนี่ย ปุ๊บ อื้อหือ รู้สึกถึงความแรงของมันอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อตัวหัวองศาที่ทางเครื่องเขาให้มานะ อ่ะ สำหรับหัวสีแดงเนี่ย สีแดงก็คงไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ทำอะไรนะ นอกจากล้างพื้นล้างอะไรที่แบบ แรงๆได้เลยอ่ะ ก็คือหัวเขาจะออกเป็นเส้นตรงแบบนี้นะ เดี๋ยวกดให้ดู เห็นปะ เส้นตรงแบบเส้นตรงอ่ะ มันแรงเกินนะ โอ้โห ผมฉีดกระเบื้องเมื่อกี้ได้ยินเสียงกระเบื้องแตกไหม คือมันแรงมาก โอ้โห เป็นรูเลย ปูนเป็นรูเลย มันแรงเกินไปนะ หัวสีแดง ใครไปใช้ทำอะไรก็บอกเลยนะ ตอนนี้ผมยังนึกไม่ออก แต่ถ้าล้างรถก็ใช้เป็น ยี่สิบห้า องศานะ หัวสีเขียวนะครับ โอ้ย นี่ให้ดูใกล้ๆ คราบฝุ่นที่แบบ อันนี้คือไปเลยอะ เห็นปะ แต่มันยังเหลือตัวนี่อยู่นะ อันนี้พวกนี้ต้องใช้น้ำยาช่วยนะ น้ำยาสลายคราบนะครับ ขายของหน่อยแล้วกันก็ใช้ตัว Blue Devil ครับ Blue Devil ช่วยได้ครับ เห็นปะ โคตรแรงเลยนะ คราบขี้นก อือหือแป๊บนึงลมแรง คราบ ขี้นกอะไรเนี่ยปลิวเลย ผู้หญิงที่ใช้ก็ จับปืนให้มั่นๆนิดนึงนะ เพราะมันค่อนข้างแรงนะครับ เห็นป่ะ ผมจับเลยผมยังแบบกึกกึกกึกมาข้างหลังเลย ติดใจซะแล้วสิ แรงนะ ตัวเนี้ย แรงเลย อ่ะเดี๋ยวไปใช้งานตัวโฟมแลนให้ดูครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยว ขอแอบขายของร้านตัวเองนิดนึงนะครับ Blue Devil นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทน้ำยา ใช้กับเครื่อง อาร์ วัน โอเค ผสมน้ำยาเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปใช้งานให้ดูกันครับ หัวสวมเร็วก็ต่อเข้าไปได้เลย ง่ายๆ อืม ก็ใช้ได้เลยนะ สำหรับกับ ตัวผสมน้ำยาที่ติดมากับตัวเครื่องนะ เห็นไหม ตัว เขาก็ยังเป็นโฟมอยู่นะ เป็นโฟมยังติดกับตัวรถเห็นไหม เห็นไหม ตัวน้ำยาก็ทำหน้าที่อยู่นะครับ ทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสองนาทีครับ แล้วก็ฉีดน้ำออกไปเลย ควรจะ อันนี้เป็นข้อควรระวังนิดนึงกับสำหรับตัวน้ำยา Blue Devil นะครับ ควรจะล้างรถในที่ร่มนะครับ ตอนนี้ผมล้างก็ประมาณห้าโมงหกโมงแล้ว ไม่ ไม่มีแดดแล้ว ดูใกล้ๆกันครับ ก็ หลังจากที่ลงน้ำยาไปนะ ก็ ไม่มีแล้วนะ เห็นไหม เห็นไหม นี่เป็นเงามันนะ ไม่ใช่คราบดำนะครับ นี่มุมนี้น่าจะชัด เห็นไหม อ่า ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ ส่วนใครอยากรู้ ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาตอบให้นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ